เปิดโผพร้อม fitting ละครใหม่บู๊ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ล่าสุดก็ได้เปิดโผละครใหม่พร้อมกับ fitting เป็นละครบู๊ดุดันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นละครเรื่องปล้นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นการประกบคู่กันของพระเอกนางเอกอย่างอ๊อฟชนะพลและปูเป้เกศรินทร์ซึ่งร่วมด้วยแชมป์วรากร อาริธนัชสรันนั่นเอง และก็ซันวงศกร ร่วมด้วยนักแสดงน้องใหม่อีฟชนิกร จาก เจ็ด เอช ดี New Star นั่นเองนะครับผมพร้อมรุ่นใหญ่บู๊ดุเดือดอย่างพีททองเจือมาร่วมปฏิบัติการบู๊ดุดันในครั้งนี้อีกด้วยนะครับผมคุณผู้ชม